สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคึกคัก ตลาดแตกอีกครั้งหนึ่งหลังจากเงียบเหงาไปหลายสัปดาห์พี่น้องเนาะแต่สัปดาห์นี้กลับมาอีกแล้วพี่น้องเนาะกลับมาแล้วเวียดก็กลับมาพี่น้องเนาะเต็มอัตราศึกเนาะเต็มร้อยพี่น้องเนาะมื้อนี้ราคาควายสิเป็นยังไงควายชมพูดเวียดหลายได้ขายดีพี่น้องเนาะได้ขายกันดีแต่ราคาสิเป็นยังไงคอยชมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสมหวังชาแนลสิอาสาพาพี่พาน้องออกเปิดราคาแม่สาว สายเผือกงามงามของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วบ่ของเฮา ขออนุญาตครับแม่สายเผือกเฮาเปิดจักบาทครับนี่
20,000
สองอย่างฮือ 20,000 ซื่อๆนี่บ่
23,000
23,500 พี่น้อง 23,500 แม่สาวสายเผือก สาวอยู่เด้เนาะครับเนาะสาวพร้อมผสมหรือเพิ่นผสมไว้แล้วบ่ฮือ ยังเนาะสูงอยู่ประมาณ133ได้เลยพี่น้องโดยประมาณบวกลบพี่น้องเนาะงามต้นโตดีเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นพี่น้องท้ายเพิ่น23,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ 23,000 ท้ายงามพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น สายเผือกเพิ่นงามๆพี่น้องเนาะ อ่ะนี่ควายเพิ่นงามๆพี่น้องเนาะขออนุญาตครับผมอ่ะนี่หน้าตาต้นโตเพิ่นแม่พันธุ์สายเผือกเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้พี่น้องเนาะ 23,000 เป็นตาต่อรองเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเบอร์โทรบ่มาขออนุญาตเพิ่น เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับผมโอ้เพิ่นบ่มีมาจากไสครับ จาก ไสก่อ โอ้เพิ่นมานำกันเนาะเดี๋ยวสิไปถามอีกคนหนึ่งพี่น้องเนาะอันนี้2,000 23,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นแม่สายเผือกเอาเดี๋ยวสิไปขออนุญาตเพิ่นทางพุ่นเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับผม ขออนุญาตย่างไปทางพี่ ย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะ <coughs> ขออนุญาตถ่ายทำครับผม สองผู้หรือแม่ฮึ ผู้ทั้งสองเนาะไล่แล้วจังได
ได้26,000พอคูณ
อ๋อสองคู่นี่ 26,000 กับตัวละ13แต่ว่าเพิ่นขายเป็นคู่พี่น้องเนาะ 26,000 เป็นผู้น้อยเด้พี่น้องผู้น้อยเบิ่งรายละเอียดพี่น้องเนาะเบิ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมสิมาทางบ่ย้อนแสงอันนี้มันย้อนแสงอ่ะนี่มาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ2ตัว 26,000 สาย เนื้อ มานแล้วบ่ โอ้ควายบ่ได้ควายมาบ่โอ้เอาเดี๋ยวสิถ่ายทำนี่ 26,000 บักผู้น้อยทั้งสองตัวอ่ะนี่ใหญ่อยู่เด้พี่น้องคำว่าผู้น้อยนี่คือ บ่แม่นน้อยๆนี่พี่น้องเนาะก็ใหญ่พอสมควรอยู่สูงประมาณ130ทั้งสองตัวเลยพี่น้องเนาะความสูงเพิ่นนี่พี่น้อง 26,000 กับสายเผือกเพิ่นโอ้นั่นครับเพิ่นนี่พี่น้องเนาะอ่ะ 26,000 2ตัวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
061ครับ
061
709
709
2079
2079พี่น้องเพิ่นมาจากไสเฮอลูก
มาตะกุชุ่มครับ
กุดชุมยโสธรเฮาพี่น้องเนาะ 26,000 2ตัวเอาเป็นครูเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม นี่มึงหันนี่เพิ่นบ่ได้เบอร์โทรมาแล้วบ่ห้อยคม
ยังอยู่ครับ
มาขอเบอร์โทรนำเพิ่น <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทร
080
080
646
646
7316
7316เนาะ แม่เผือกพี่น้องแม่พันธุ์สายเผือกหัวตะมันมึงหันท้ายรายละเอียดแล้วหัวตะบันได้เบอร์โทรนำเพิ่นมันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมท้ายรายละเอียดให้แล้วมาขอเบอร์โทรนำเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะย่างต่อมาทางพี่น้อง
เอา หมอมาเว้ย หมอมาเว้ย
เอ้าพยาบาลได้จังได้มาสวัสดีครับ ควายเนื้อโอ้สองตัวอันแม่หรือผู้นั่น อุ้ยผู้บ่จังตัวเอ้าบ่เป็นสายแคะไปแล้วบ่นั่นคือเตี้ยคือหน่อยแท้เนาะของผู้ใหญ่บ้านได้มามื้อนี้มีแต่สายเนื้อรายละจังได๋11,000รายละ 11,000 พี่น้องสองตัว 11,000 เด้พี่น้องของผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบักผู้น้อย 11,000 11,000 ตัวนี้ตัวบ่น้อยเด้พี่น้องใหญ่เลยเด้นี่โอ้เป็นตาต่อรองเพิ่นของผู้ใหญ่บ้านหยุดเพิ่นพี่น้องนะตัวละ 11,000 สองตัว นะเบิ่งต้นโตก็ดีของเพิ่นอยู่เอาไปต่อยอดได้พี่น้องเนาะสายเขาขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน085เท่าไหร่ก่อน301 0215ผู้ใหญ่บ้านหยุดหนองสวงได้บัก ผู้น้อยสองตัวมาบ่น้อยปานใดพี่น้องตัวละ 11,000 เนาะ 11,000 ต่อรองเอาพี่น้องเนาะสองตัวตัวนี้ก็พอสมควรของเพิ่นอยู่อ้าวขอบคุณหลายๆครับผมมัน มาทางพอจอย <coughs> อ้าวสวัสดีครับบ่าวในมันแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วสัน มาพอจอยสวัสดีครับบาดนี้ ได้ควายหน่อยมา กำลังเบิ่งอยู่ว่าควายหน่อยผู้ได้ว่าซั่น <laughs> โอ้พออุดได้มาควายงามมาเดี๋ยวได้พออุดเด้อขออนุญาตทางนี้มันกินหยังพอจอย
กินหยา
โอ้กินหญ้าคือมาอ้วนแต่เปิดจังไดโคมนี่
14,000
14,000 สองตัวน่ะปาดแม่บักใหญ่น่ะปาด 14,000 แม่บักใหญ่พี่น้องมาคือใหญ่แท้เนาะของพอจอยเพิ่นได้มาแม่ลูกลูกแม่บ่นี่ลูกผู้พี่น้องเนาะ 14,000 เอาขออนุญาตเบอร์โทรพอจอย
084
080
084
โอ้084
834
834
305
เท่าไหร่ก่อน
5305
5305พี่น้องพอจอยจากบัดคอเฮายั่งตัวไปเบิ่งให้แน่เด้อ
ขายระบบหัวหมอยาน้ำมัน ไปเบิ่งให้อยู่
ไปเบิ่งให้แน่แม่ลูก ลูกแม่ควายง่วงงามเพิ่นอยู่เด้อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อพอจอยโอ้ยราคาแม่หมื่นกว่าบาทพี่น้องสองตัวโอ้ยเอามันๆพอจอยเอามาเบิ่งพออุดบาทปาด
ไว้ลูกคอกได้ว่า
ปาดบอกพออุดจกออกมาเลยจากคอกเพิ่นว่า
อยากฟาร์มนะครับ
วันนี้คือคักพออุดเพิ่นหวังกำไรเลยเหมือนนี้ <laughs> โอ้ย
ไฟลูกคอกเนี่ย มัน7 เดือนกว่าครับ
มาท้อง7 เดือนกว่า
ลูกตัวแม่
เอ้านั่นบ่ลูกเพิ่นปาดลูก7 เดือนกว่า
ลูกสร้าง
มีขวัญลูกหยังก่อน
สร้าง
โอ้ยพี่น้องลูกสาวเพิ่นงามงามเดี๋ยวผมสิถ่ายรายละเอียดให้สูงอยู่ได้104ได้เนาะ
ครับ
104ได้พี่น้องพี่น่ะแม่บักใหญ่เดี๋ยวสิถ่ายรายละเอียด
180,000ขาย40,000
เฮ้อ40,000ปาดพออุด
ได้3 ตัว
โอ้ ซื้อ2แถม1ปาดในท้องเพิ่นบักใหญ่7 เดือนเลยพี่น้องเนาะ42,000ตัวพี่น้องนี่แม่ลูกลูกแม่แม่บักใหญ่7 เดือนแล้ว แม่สูง140บวกของพูดปาดพูดน่ะ40,000นี่พี่น้อง2ตัวนี่ ปาดฟังบ่ผิด รับประกันเพื่อทุกอย่างเพิ่นเลี้ยงมาอยู่คอกเพิ่น
ลูกคอกครับ
ควายลูกคอกพ่อวุฒิมันหลายเอามาขายเอาพ่อวุฒิขออนุญาตเบอร์โทรบาทนี่
094
094
038
238
038
038
6243
6243พ่ออุดจากสายมูลเนาะพี่น้องเนาะ40,000ได้พี่น้อง2ตัว3หัวใจ <coughs> ขอไปพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ลูกงามแม่บักใหญ่พี่น้องเนาะอ้าวขอเบอร์ไหม
094
094
038
038
6243
6243เบอร์ไม่พ่ออุดเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อดีเบิดทุกอย่างงามพร้อมใหญ่พร้อม40,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพื่อต่อรองเพิ่น2ตัว3หัวใจอ้าวพ่ออุดขอบคุณหลายๆมันครับผมแม่ใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่อีหลีพูดอ่ะ40,000พี่น้อง40,000ถ่ายทำยากจักน้อยพี่น้องเพิ่นวนอ่ะนี่ ลูกแม่ แม่บักใหญ่40,000เพิ่นเปิดไว้พ่ออุดโทรเอาต่อรองเอาพี่น้องเนาะอ่ะอุ้ยควายหลายพี่น้องมื้อนี้
แสนกว่าแล้ว
<laughs> เหลืออยู่40,000โอ้ย
มันหลาย13ตัว
โอ้ ย <laughs> อ่ะมันหมานเด้อพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับผมมันหมาน งัวได้ขายดีบ่งัว บ่ เวียดเข้ามาเต็มอัตราศึกเลยเด้อมื้อนี้เวียดเข้ามา อ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะย่างต่อมาทางพี่ สวัสดีครับขออนุญาตครับผมแม่บ่นี่ โอ้ตัวผู้เปิดจังไหนครับ
13,000ครับ
13,000 เบิ่งขวัญเพิ่นพี่น้องอยู่หน้าขวัญสองทางเป็นควายผู้น้อยเด้อพี่น้องควายผู้น้อย13เพิ่นเปิดไว้ 13,000 เป็นสายเหนือเพิ่นพี่น้องเนาะสายเหนือเพิ่นผู้น้อย 13,000 ได้มาตัวเดียวบ่ครับ โอ้เพิ่นขายไปแล้ว3ตัวเหลืออยู่ตัวเดียวเพิ่นหมานครับพี่น้องเนาะ 13,000 สูงอยู่ประมาณ125บวกนะนี่เป็นควายผู้น้อยเพิ่น13ราคามาตรฐานราคา หมื่นต้นๆเขาเอิ้นว่ารุ่นพิมพ์นิยมเนาะรุ่นพิมพ์นิยมตัวนี้เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
063
063
002
002
5722
5722พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดเป็นสายขุนสายเหนือเพิ่น13เพิ่นเปิดไว้เบาๆต่อรองเอาเนาะขอบคุณหลายๆครับผม ต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่า <laughs> อย่าต่อหลายเถอะเพิ่นว่าเนาะอ่ะมันหมานครับผม โอเคครับผมอ่ะ เบิ่งบรรยากาศไว้นำเนาะพี่น้องคึกคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ คือคักแห้งซื้อขายกันดีนะ เวียดเข้ามาเต็มอัตราศึกไทยก็ซื้อเวียดนามก็ซื้อคึกคักอีหลีพี่น้องเนาะมีแต่ควายงามควายงามเข้าตลาดก็หลายพี่น้องเนาะแม่ลูกก็หลายอ่ะมาเบิ่งทางพี่น้องเนาะมื้อนี้วัน นี่มาเบิ่งงามๆเพิ่นสิอนุญาตบ่เนาะพี่น้องเนาะ แม่สาวบ่หรือตัวผู้เนาะนี่พี่น้องเนาะ อ่ะขายดีๆจังซี่ก็นายฮ้อยเพิ่นก็ฟางขายดีเพิ่นเนาะคือเขาเพิ่นก็ฟ้าวขายเนาะเฮาสิไปขออนุญาตเพิ่นก็อยากลำบากจักหน้อยเนาะพี่น้องต้องขอหาจังหวะอีหลีต้องขอโทษขออภัยบางครั้งมันอยากช้าจักหน่อย น้อยๆนี่ของผู้ใดเนาะน้อยๆนี่อันนี้งามๆพี่น้องเนาะ เวียดหลายพี่น้องเนาะเวียดหลายหลาย ไป เต็มเลยพี่น้องเนาะเวียด อันนี้แม่สาวบ่ โอ้ตัวผู้ น้ำมาตันเดี๋ยวตัวผู้ปาดบักใหญ่ตัวผู้เนาะ บักผู้ใหญ่เปิดจังไหนครับตัวใหญ่นี่ 28,000 บักใหญ่ๆพี่น้องผู้ใหญ่โคตรว่ามันค่อยแม่เห็นตัวน้อยมันอันตอมตัวน้อยมันเพื่อกันนึกว่าตัวแม่บักใหญ่พี่น้อง28เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 28,000ผู้บักใหญ่เลยพี่น้องพูดนะผู้ใหญ่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ133บวกพี่น้องเนาะเป็นตัวใหญ่ละ 28,000 <laughs> ห้อยลากหมานบ่ เอ้า ได้ยังมาโอ้พามาซื้อควายโอ้ซื้อควายไปเลี้ยง โอเคอันนี้ 28,000 พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ย่างต่อพี่น้อง เป็นยังไงมื้อนี้คือยืนซื่อๆ
ยังโยยังไงมันแม่ลูก
โอ้เป็นแม่ลูกอุ้ยลูกงามๆนี่บ่ปาด ห้องห้อยนั่นมื้อนี้ได้ควายงามมากพี่น้องปาดพี่น้อง เหลืองอุยหุยพี่น้องถือแสงแห่งสีทองเลยพี่น้องเนาะแม่บ่นี่ อุ้ยลูกแม่พี่น้อง สมาตันนี่พี่น้องปาดลูกสาวเพิ่นนั่นแม่เพิ่นการจ่ายลูกขึ้นมาโบดให้เบิ่งท้องเพิ่นอ่างเพิ่น พุ่งสร้างอ่างทองคำเบิ่งอุ้ยสูงอยู่ประมาณ135บวกเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ปาดโธ่ โคมนี่จังได
ผมอยาก36,000
36เพิ่นเปิดไว้พี่น้องปาดพี่น้องแต่ลูกสาวเพิ่นก็พอแห้งแล้วพี่น้อง เอ้ยแต่แยกลูกสาวนี่สุดยอดเลยเนาะโอ้ยลูกสาวงามแม่บักใหญ่จ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ โอ้ย36,000ห้อยนั่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยไปเตาไปเลี้ยง ไปเตาไปต่อยอดพี่น้องเบิ่งติล่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่นแม่บักใหญ่36เพิ่นเปิดไว้เอ้าโคมได้อีกว่านี่
ผู้นี้ก็แม่นมันก็ห่าง
เอ้าแม่ห่างโคมนี่เปิดจังได
ผมนี่17,000
17
ผมนี่14,000
14,000ป้าดราคาควายห้อยนั่นพี่น้อง2โตได้17พี่น้องลูกผู้เนาะ
ห้อยมันลูกกูลูกแม่
<laughs> ห้อยนั่นว่าท่านได้เบิ่งอ่ะเดี๋ยวผมเบิ่งให้ลูกผู้แม่นี่พี่น้อง14 2โตลูกผู้ตัวนั้นลูก หยังผู้คือกันผู้คือกัน14โอ้พี่น้อง17 14 2โตเบิดแล้วเนาะกับ36เนาะเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
น้อยๆแน่ๆตอนๆเบิดแล้วเนาะอ้าวมาขออนุญาตห้อยนั้น
0981
0981
6468
6468
31
31ห้อยนั่นจากไส้มุ่นผมบอลซ่อนโคมนี่พี่น้อง36ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง อุ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะงามๆอ้าวมันมาเด้อห้อยนั่นเด้อขอบคุณหลายๆ36เด้อพี่น้องนี่ต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้อ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเวียดนามเขามาหลายพี่น้องเนาะเวียดนามเขามาหลายได้ขายดีเพิ่นว่าได้ขายกันดีดีพี่น้องเนาะ อ่ะอู้ยไปเบิ่งทาง ทางรองน้ำคุณเพิ่นพี่น้องทางพุ่นเดี๋ยวจึงสิไปเนาะทางควายงามสายควายงามทางพุ่นเดี๋ยวจึงสิไปอ่ะเอาโซนนี้ให้เบิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะผมสิถ่ายทำให้เบิ่งให้เบิดแล้วโอ้เพิ่นได้ขายไปเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งามๆลูกผูขายไปแล้วพี่น้องเนาะได้ขายกันดีพี่น้องเนาะได้ขายกันดี อ่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ น้อยๆครับ <laughs> เปิดจักบาทละครับนี่ อยากได้เท่าใด
เพิ่นเอากันแล้ว6,000 กว่าๆจังหน่อย
โอ้เพิ่นได้กันแล้ว 6,000 กว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้กันแล้วโอ้ 6,000 กว่าๆบักผู้น้อย อันจูงอยู่นี่ตัวแม่บ่ แม่นบ่ห้อยเขียว พ่อเขียวห้อยตัวแม่บ่นี่ เอ้าตัวผู้ คือมางามเด้อของพ่อเขียวมื้อนี้ได้มาจักบาทจักได้
บอกเจ็ดปัญหามันไหนหาพันขายบ่ได้
โอ้ 17,500 เขาห้อยเวียดเขาจะให้15เพิ่นว่า คือบ่ขายล่ะคือบ่เขียว <laughs> พอได้ว่าขายตัวละ
หาเนาะ
<laughs> โอ้อยากได้75พี่น้องเอ้ยเป็นสื่อเป็นตาสื่อของเพิ่นอยู่มันงามหน้าตาก็ดีตนโตก็ดีคันได้กำไรขายโลดเพิ่นว่า200 300ก็เอาเพิ่นว่าพ่อเขียวเพิ่นว่าขายเอ้าให้วาง7นี่ก็ได้เพิ่นว่า17ก็ได้เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นห้องไว้17,500เด้อพี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้งามของเพิ่นอยู่เด้ จูงมานี่ว่าเป็นตัวแม่เพิ่นเด้มันงามพี่น้องนั่นหน้าตาตนโตสีสันเพิ่นงามๆนั่นสูงอยู่ประมาณ130บวกได้เด้เพิ่นว่านี่ของพ่อเขียวเพิ่นอ้าว ห้อยวุฒิไปใส่ล่ะ
ไปเฮ็ดใบ
โอ้ไปเฮ็ดไว้แน่ได้ขายแน่แหละตัวนี้ <laughs> ได้กำไรแน่เลยเอ้าคู่นึงล่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อเขียวบ่เคยได้จักเทื่อ
085
085
7762
7762
836
836พ่อเขียว
พ่อใหญ่เขียว
ควายงามควายถูกเป็นตาเลี้ยงของเพิ่น17,500เด้อพี่น้องต่อรองเอาต่อได้หลายคันว่าพ่อเขียวได้กำไรอีกน้อยเพิ่นก็เอาเพิ่นว่าโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม โอ้ขายโลดเพิ่นว่า ค่า20 บาทก็ขายวัน65เพิ่นซื้อมาโอเคโอเค17,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อมาสวัสดีห้อยนิดพ่อนิดสวัสดีครับได้สองบักผู้น้อยมาโอ้ยบ่แม่นผู้น้อยผู้ใหญ่เฮ้ย โอ้ยตัวแม่ตัวโอ้ย สมัยใหญ่สิตัวแม่นี่พี่น้อง35ได้เนาะบวกเลย135บวกเลยแม่บักใหญ่พี่น้องเนาะพูดอ่ะต้นโตแข้งขาหน้าตาสีสันเปิดจังไดแม่สาวนี่
18,500ครับ
พี่น้องแม่สาวบักใหญ่นี่18,500แม่สาวที่พี่น้องย้ำอีกเทื่อนึงบ่แม่นตัวผู้แม่สาวมันใหญ่มันสูงพี่น้องเนาะโครงสร้างดีๆพี่น้อง18,500เนาะอ้าวบักผู้ละบาดนี่
โอ้โห19,500ครับ
19,500เอ้ามันน้อยกว่ากัน แต่ว่าเป็นสายเหนือเนาะตัวนี้เอาไปขุนต่อยอดมันยาวกว่าพี่น้อง19,500เพิ่นเปิดไว้ผู้น้อยตัวนี้พี่น้องเนาะเบิ่งท้ายเพิ่นต้นโตเพิ่นของพอนี้เพิ่นได้มา2ตัว19,500 18,500เป็นตาเลี้ยงพี่น้องตัวนี้พูดอ่ะใหญ่ยาวงามต้นโตดีโครงสร้างเพิ่นดีเอาไปเลี้ยงต่อยอดได้เนาะพอนี้เนาะขออนุญาตเบอร์โทร
082ครับ
082 668
668 7204ครับ
7204พ่อนิดจากสะพือตะการพืชผลบุราชธานีเอานี่เอาไปเลี้ยงพี่น้องต่อรองได้18,500นี่ต่อรองได้เนาะต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่าของซื้อของขายขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะ มื้อนี้สายเหนือหลายพี่น้องเนาะสายเหนือหลายเพราะว่าเวียดนามเข้ามาเต็มพิกัดพี่น้องเนาะสายเหนือเต็มที่เลยพี่น้องเนาะพูดอ่ะ โอ้หอยฝนใดมากก็งามพี่น้องเนาะ หอยฝนใดมาหอยฝนหอยกอบใดมาสองตัวอ่ะมาเบิง หอยเอจูงมาแต่ใส่
ลูกแม่ลูกคนเรียนน้ำมัน
โอ้ หาลูกหาลูกไป
คนไปน้ำเวียด
โอ้ลูก
ไปส่งคน
โอ้บอกโอ้เอาลูกไปส่งเหลือตาแม่ห้อยเอเท่าไหร่นี่
ก็สิ16,000 17,000นี่นะ
16,000 17,000ว่าซั่นโอ้ควายเป็นตาย่านเพิ่นว่าไปควายเป็นตาย่านเพิ่น <laughs> ระวังระวังควายระวังควายระวังควาย ระวังควาย ลูกมันขายไปเท่าไหร่ลูกมัน
ขายอัน 4,800
โอ้ 4,800 4,800อ้าวห้อยหมอเฮ็ดหยัง ห้อยฝนจักบาทตัวนี้ โอ้มันกำลังต่อรองห้อยหมอกำลังเอา ห่างหมอ ในห่างเพิ่นกำลังซื้องามควายงาม โอ้นี่ก็งามพี่น้องเพิ่นขายไปเลยโอ้ได้ขายดีพี่น้องเนาะ อ้าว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 โอ้งามงาม อ้าวห่างหมอฉีดแล้วพี่น้องฉีดแล้ว โอเค18ตัว18อ่ะ นี่คือการซื้อขายกันนี่เขาห้อยนันได้พี่น้องเนาะโทรมาเบอร์ห้อยนันได้17เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิไปถามห้อยกอบว่าเพิ่นขายไปจักบาทแม่สาวงามๆนี่งามเนาะ เฮ้ย14,000โอ้งามเนาะ แม่สาวงามนี่14,000เด้พี่น้อง ห่างหมอเพิ่นได้ไปอุ้ยงามพูดอ่ะ งามพี่น้องเนาะ
สูงยาวเลย เอาสิเรา แม่ตัวเดียวนี่ละ
<laughs>
200ยังมาซื้อ200
<laughs> อ้าวเอาเบิดล่ะเมาเบิดล่ะห้อยกอบมาหมานแถวกำลังว่าสิมาเปิดห่างหมอเพิ่นเอาไปเบิดแล้วพี่น้องพูดอ่ะ ฉีดกาดเลยมื้อนี้ได้ขายดี14ตัวนี้ ตัวนี้14เบิ่งพี่น้องเบิ่ง14แม่นบ่ห้อยกอบนี่ โอ้14กับ200อู้ยงามของเพิ่นพี่น้องตัวนั้น 12,500 ตัวนั้น 12,500 พี่น้อง อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเบิ่งราคาขายจริงนำพี่น้องเนาะเบิ่งในห้อยเพิ่นอันนี้จริงนำเบิ่งพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย นี่ <laughs> เบิ่งเครื่องมือผมเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยมันหันเป็นผู้ใดนี่ เบิ่งพี่น้องได้แล้วได้แล้วพี่น้องเนาะนี่10,000 4,200 งามครับพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องนี่ขายให้ห่างหมอไปแล้วนี่ อ่ะนี่เพิ่นได้ตัวหนึง ให้ไป เหลืออยู่เท่าไหร่บาทพี่น้องเนาะมาขออนุญาตทางพี่ ห่างหมอกำลังเหมาอ่ะมาเบิ่งขออนุญาตครับ อันแม่ลูกกันบ่นี่
บ่ครับ
เอื้อยน้องกัน
เอื้อยน้องกัน
โอ้เอื้อยน้องกันมันคือกันแม่กอสิวานเปิดจังได๋ฮึ
ครับ 25,000ครับ
25,000 สองตัว
ครับ
สองตัว 25,000 พี่น้องเนาะ อ้าว นี่ห้อยเจียมกำลังมาต่อบักผู้น้อยต้นนั้นกับผู้น้อยเอาต้นนั้นแม่บ่
แม่ครับ
โอ้แม่โอ้สองตัวเด้พี่น้องแม่หนึ่งผู้หนึ่งเด้พี่น้องเอื้อยน้องกันเพิ่นว่าเอื้อยแล้วก็น้องชาย เปิดไว้
25,000
25,000เด้พี่น้อง 25,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่สองตัวงามของเพิ่นแล้วก็แม่หนึ่งผู้หนึ่งแม่นั่นใหญ่ขึ้นมา แต่ว่าเพิ่นขายเป็นคู่
ครับ
25,000 เอาไปนำกันซะเพิ่นว่าเนาะต่อรองได้จักหน่อยเนาะ
ครับต่อได้ครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
065
065
059
059 7014เพิ่นมาจากไสเฮ้อลูก
7014 มาจากตะการครับอุบล
บ้านใดเฮ้อ บ้านใด
ตะการครับอุบล
โอ้ตะการอุบลราชธานีเพิ่นว่าเพิ่นมาจากตะการ พืชผลอุบลราชธานี 25,000 ผู้หนึ่งแม่หนึ่งเป็นตาสื่อของเพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเนาะอ่ะ ย่างต่อพี่น้อง โอ้มาเบิ่ง ได้ขายเท่าไหร่ตัวนี้ ขายไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ เพิ่นขายไปละขายไปเท่าไหร่ นี่น่ะอุ้ยงามๆนี่งามๆนี่เพิ่นขายไป 10,000 พี่น้องนี่งามเด้พี่น้องตัวนี้ต้นโตดีๆ 10,000 เพิ่นขายไปพี่น้องเนาะนี่คือราคาขายเพราะว่าลางคนก็คอมเมนต์มาว่า สอบถามราคาขายให้นำแน่เพิ่นว่าเนาะก็สอบถามราคาให้เนาะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศการซื้อการขายคึกคักพี่น้องได้ขายกันดีดีพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าราคาสิเป็นจังไดมาเบิ่งผู้ใหญ่บ้านหนุ่ยมาปิดคลิปกับผู้ใหญ่บ้านหนุ่ยสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน แสดงว่าหมานแล้ว <laughs> มื้อนี้โอ้ยแม่ลูกบาทนี่ได้แม่ลูกมา แม่ลูกแรกเลยเนาะสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งนี่หน้าตาแม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ133บวกคุณเด้พี่น้องแม่เพิ่นลูกแรกลูกแม่หรือลูกผู้ อุ้ยมาคือเจ๋งแท้ลูกเพิ่นเจ๋งๆพี่น้องลูกงามเด้พี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นอ่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องนี่แม่ลูกลูกสาวงามเปิดไว้จังได 24,500 2ตัวพี่น้องเนาะแม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องนี่ลูกเพิ่นเจ๋งครับแม่ลูกแรกอยู่ 24,500 นะลูกสาวเพิ่นงามพี่น้องหน้าตาตนโตสีสันงามงามลูกสาวเพิ่น เบิ่งลูกสาวเพิ่นดีๆพี่น้องเนาะจ่ายลูกเพิ่น 24,500 นะ มาขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน087 875 2166ผู้ใหญ่บ้านหน่วยจากโคกจานพี่น้องเนาะเพิ่นได้มา 24,500 อ่ะ อย่างต่อพี่น้องเนาะ อ้าวเสียมอให้เท่าใดห่างมอให้เท่าใด เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันโอ้ลูกสาวเพิ่นงามอีหลีของพยาบาลเพิ่นพี่น้องเนาะ 24,500 เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ห่างหมอเพิ่นให้เท่าใด โอ้รอดว่าซั่นโอ้ย อ่ะ เพิ่นกำลังสนใจแล้วล่ะเพิ่นกำลังสนใจแล้วอ่ะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ